กราบสวัสดีคนด้วยครับ วันนี้มาอยู่ในแมพ super speed run นะครับ เห็นคนเล่นบ่อยแล้วผมก็เลยอยากมาลองเล่นบ้างนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าถึงผู้ติดตามถึงตามกำหนดแล้วผมจะมาไลฟ์แมพนี้นะครับ ใครอยากให้ผมไลฟ์ก็คอมเมนต์มาได้เลย ไปกันเลย ไป อันนี้น่าจะเป็นแมพแนววิ่งเร็วนะครับ เห็นแต่ละคนก็วิ่งเร็วกันนะ โอ้ จริงด้วย ฮึบ เฮ้ย แมพนี้เล่นไงวะ เล่นยากจัดเลย เพื่อนเล่นไงอ่ะ โอ้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ อี ไอ้พวกนายเล่นไงอ่ะ โอ้ แค่นี้ก็ไม่บอก ไปเองก็ได้ ฮึชึบ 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 โอ้ กระโดดยากมาก เฮ้ยเพื่อน แมพนี้เล่นไงอ่ะ บอกหน่อย บอกหน่อยเพื่อน ได้ไหม พวกนายนี่ไม่มีปากกันเลยใช่ไหม อ้าว แล้วทำไมผมกากจังวะ คนอื่นเขาไปได้ไง ทำไมผมกากจัง แมพนี้มีแต่ละกี่เลเวลกัน เฮ้ย ผมผ่านด่านเมื่อกี้แล้ว ไปไปไป Let's go baby เอ้ย กระตุกกระตุก เฮ้ย ชิว โอ้ God man เฮ้ย อะไรกันนี้ มันเป็นไปได้จังใด ปุ่มกระโดดผมค้างบ่ เออ อะไรอ่ะ แมพอะไรอ่ะ เห็นคนเขาเล่น เขาเล่นกันทำไมวะ แมพนี้ มันดีตรงไหนวะ อยากรู้ ชึบ ชึบ เอ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ผมรอดแล้ว 16 วิ ไปกันเลยเพื่อน นี่แน่ อู้ ด่านนี้เป็นด่านน้ำแข็ง เลเวล 2 ไป Let's go ชึบ ค่าทั้งหมดนี่คืออะไร ค่าคนเหรอ ค่าเลเวลน่าจะเป็นข้ามด่าน ฮู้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  เกือบแล้ว เกือบแล้ว ไอ้คนที่จะลัดน่ะมันลัดได้หรือเปล่า เฮ้ย เห็นอยู่นะ ไม่มีทางลัด เฮ้ย นั่นไงประตู เอ้ย แซง ไอ้ 26 วิ ไปกันเลยเพื่อน เอา ทำไมผมไม่วาร์ป อ๋อ ด่านทะเลทราย ไป เพื่อนนายกระจอก นายอ่ะ ไม่เคยเห็นผู้เล่นใหม่อย่างฉัน ฉันน่ะผู้เล่นใหม่ แต่ทำไมยังเก่งกว่านาย เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง นายอ่อน ไป ไม่สนใครแล้ว มีคนอยู่ด้านหน้า เราต้องแซง ทำไมเขาหยุดนิ่ง เขาคิดว่าเรานั้นช้าอย่างนั้นหรือ นายไม่มีสิทธิ์มาดูถูกฉัน ฉันก็ โอเค นายดูถูกได้เลย อะไรอะ แมปอะไรนี่ แมปอีหยังนี่ โอ้ย มันสมัยยากแท้ เออ มันยากมากเลยทุกคน เป้าหมายในคลิปนี้คืออะไร ไปถึงเวล 4 แล้วกัน ผมขอผ่านด่านนี้ให้ได้ ชึบ เฮ้ย ยา ถ้าคลิปนี้สั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ แมปนี้มันยังไงอะ จะพูดว่าดีก็มั้ง ในแต่ละแมปผมจะมีคะแนนให้ตอนจบคลิปนะครับ ดีไหมวะ ไม่ แล้วแต่ผมละกัน ผมอยากให้คะแนนแบบไหน หรือถ้าเล่นมันเกิน ผมก็จะไม่ให้นะ หรือแมปไหนที่ผมเล่นไปแล้วอ่ะ ผมก็น่าจะไม่ให้นะ เพราะว่าผมเล่นไปแล้วอ่ะ มันจะไม่สนุก มันไม่เป็นลูกสนุก เฮ้ย เฮ้ย เซียนมาก อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เซียนมากทุกคน อู้ 35 วิ ว้าว เอาครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะ กดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยครับ แล้วมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ